มาแล้วเว้ย
เจ้าอ้วนตัวน้อยมารู้จักเจียมกะลาหัวบ้างเลยนะเจ้านะ
หึ กูก็อยากรู้
นี่
กูก็รอตั้งนานว่าเมื่อไหร่คุณจะออกมา
อาจจะปูอาลู
ทักษะวิญญาณที่สองเพลิงอัคคีพญาหงส์
อ๋อก็คือแก้ความอับอายวัน
ทักษะวิญญาณที่สาม
เออ
นั้นไง
ทารุณบุพา
ใช่
จดหมายจากเดิมสายอัคคีพญาหงส์
จะลืมแล้วเหรอวิญญาณเจ้าถูกข้าควบคุมไว้แล้วรีบคุกเข่าก้มหัวยอมแพ้ซะดีๆตอนนี้ข้ายังไว้ชีวิตเจ้าทันนะ
เดี๋ยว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 
<laughs> ยามยุทธข้าพัฒนาขึ้นนานแล้วอยากลองชิมตีนไก่ผัดเผ็ดดูไหมล่ะ
ตีนไก่ผัดเผ็ด
ได้ยังไงกันเนี่ย โอ้
เพราะว่าเพราะมันเป็นความร้อนที่ปะทุเรื่อยๆ
ย
ใช
ไง่
โผล่มาช่วยวับ
มาแล้ว
ทักษะวิญญาณที่หก ดาบมังกรหยก
ที่หก
อุ๊ยวิญญาณที่หก
อ๋อ
ที่เข้ามาเขาใช้ทักษะวิญญาณที่หกดาบมังกรหยก นี่คงเป็นการโจมตีที่รุนแรงที่สุดในใต้หล้า เขายังมีวิญญาณจาสายโจมตีว่องไวไม่รู้เจ้าอ้วนจะรับไหวไหม
นั่นดิ
เฮ้ย
แต่ก็น่าจะไหว
มินิโต
อ๋อ
อย่าหัวเราะ
โอ้ย
โอ้โห้
โอ
อ๋ออ๋อ
คอนเท่าเทียน หลบแล้วมั้ง บิน
เฮ้
ไม่งั้นจะเป็นเจปลาของเซเลเคอร์ได้ยังไง
บินเออใช่ใช่ใช่
เฮ้ย นี่แหละ
แต่แข็งแกร่ง
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ขออีนะ
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เนี่ย
เออใช่
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเออนี่เจ้าโง่เออนิ่งๆหน่อยดิเอ้
เออ โอ้
ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เหนื่อยละ
โอ้
เงย
โอ้
เงย
เออผ่านพลังเล่น
เหมือน เหมือนคอนเท่าเทียนที่ตอนนั้นยกอะ
อ๋ออ๋อ
อาหารอะ
ดาวเต็มท้องฟ้าเวลากลางวัน
โอ้ โห
มาละ
ทักษะวิญญาณที่ห้าโจมตีไร้ลัก
เฮ้ย
เงี้ย
ฮะ เฮ้ย
ไง
ยะ
ๆทำไมเราไม่เอาอีสาวคนนี้เป็นพวกวะ
โอ้ทักษะวิญญาณเล็งเป้าแล้วเนี่ย
แต่ดูก่อนมันจะยอมปะ
ไม่สู้
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้
เฮ้ย
อ๋อ
ย
โจมตีกันเอง
<laughs>
ผมไม่เห็นอะไรเลย อ๋อ
เจ้าบ้าโบเลอร์พวกข้าอยู่ในหมอกดำนี่นะไฟโอ้ย
อ๋อ จ้ะ
เฮ้ยโอ้ยมองไม่เห็นโอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เอ
สะกิดอย่างนี้ศัตรูแน่ๆเนี่ย
๋
อ่าต่อยกันเอง
เฮ้ย
เฮ้ย
กูชอบดวงตาที่เป็นไอ้นี่
สู้ขาดใจแล้วไฟ
ดูเป็นเหมือนไอความร้อนอะ สู้ขาดใจมึงสู้กันเองค่ะมึงสู้กันเอง
อุ้ย
อุ้ยอ้าวโอ้
นึกว่าจะไม่ต้องให้ถังซานลงมือซะแล้ว
เอ้ามันอยู่นี่แล้วข้าตีกับใครอ่ะ โอ้โอ้ยเดี๋ยวโอ้โอ้
มึงตีกันเองค่ะ
เด็กอ้วนจอมกันลั่นมันฟัก ตายซะ
กระดูกวิญญาณ
ทักษะกระดูกวิญญาณแขนขวาเปลวเพลิง
ต่อยกัน
หวดระเบิดพญาหงส์
อุ้ยเท่
เท่อะ ยิ่งใหญ่
เยอะ
นี่มันยังปลานี
เก็บไว้ใช้งานนะ
นี่ เจ้าปูเลอร์จะเอาอีกไหม
ไม่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วจ้า
เอาละข้าไปฆ่าเจ้าหรอก เจ้าตีข้าข้าก็ซัดคืนไปหนึ่งดอกระหว่างเราหมดแค้นกันแล้ว
ถ้าอย่างนั้นข้าไปได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้ เออ เรื่องระหว่างเจ้ากับข้าจบสิ้นกันแล้วก็จริง
แต่กับทางซาน อ๋อ
สิ่งที่เจ้าติดค้างพวกเรา อ๋อ
คอยปลายมา
โอ้ย
เหมือนเดิม
เจ้าอ้วนตัวน้อยก็มีอะไรอยากจะพูดกับเจ้า ที่จริง ข้าก็ไม่ได้เกลียดเจ้าขนาดนั้น
เฮ้ยขนลุก
เร็วเร็ว
คุณจิน
รีบเลย
เหมือนสิ น่าสงสาร
เจ้าอ้วนตาขาวโดนแกล้งนิดหน่อยถ้าเป็นทนไม่ได้ยังอ่อนหัดอยู่เลย ปัญหาคือ
ใครแก้มัด
ทุเรศใส่แค่เขาพวกข้าก็ใส่อิสเอียนเหมือนกันตุ๋ย
ถึงไหมเจรจาสิ
เงินก็ไม่ได้
ขายยังไงคะ
อันนี้เหรอถูกมากเลย เจ้าอ้วนหลายปีนี้เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
แง่ละ ไม่ใช่แค่พลังวิญญาณเพิ่มขึ้นความหล่อของข้าก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน
เดี๋ยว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 
ชมนิดชมหน่อยก็เหลิงซะแล้วแต่ว่าตอนนี้เจ้าต่อสู้ไม่ได้เพื่อชัยชนะอย่างเดียวยังรู้จักป้องกันด้วยจุดนี้ทำให้ข้าต้องมองเจ้าใหม่
<laughs> ไม่หรอกนะ ตอนการประลองชั้นยอดผู้พี่เสียอู่พี่ซานทำทุกอย่างต่อกรกับสำนักวิญญาณยุทธต่อมาข้าหวนคิดเสมอ เลยรู้สึกละอายใจ
ละอายใจงั้นเหรอ
ละอายใจสิ ข้าจีบคนมาตั้งเยอะ แต่ไม่เคยจริงจังกับใครเลย
<laughs>
โอ้ย
มึงดูข้างๆข้างๆก็ยังไม่มีแฟนเลย
ดี เจ้าอ้วน เข้าใจก็ดีแล้ว ต่อไปข้าจะเขียนจดหมายหาลูกพี่ใต้ให้พวกเขาส่งคนหาพวกหูเลอไปให้จักรวรรดิซิงหลัวจัดการ
ดูอันนี้สิขายยังไงคะ
ความสงบแบบนี้
คืออะไร
ไม่รู้จะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน
นั่นสิ
ถึงยังเนี่ย
นั่นสิถึงยัง เนี่ย เขาจะยอมพระเอกเหรอวะ
สวัสดีครับ หัวหน้าตระกูลไทฐานที่เคารพยินดีต้อนรับตระกูลจอมพลังสู่ตระกูลเรา
เฮ้ยไม่ต้องพิธีรีตรองแรดเท่าอยู่สำนักหรือเปล่า
ท่านอยู่ครับรอสักครู่เราส่งคนไปรายงานแล้ว
กอริลลาเท่าตัวดี
ตีกันแน่เลย
ข้ายังไม่ทันออกมาก็ได้ยินเสียงแหกปากของเจ้าแล้วถึงกับกล้าเรียกฉายาข้า
แค้นแน่เลย
<laughs> ไม่พอใจหรือไงถ้าแน่จริงเรามาประลองกันไหมเล่า
อืม
เจ้าชนะข้าได้เมื่อไหร่ข้าก็จะไม่เรียกเจ้าว่าแรดเท่าแล้วว่ายังไง
จอมพลัง อ่า
แรดเท่า
แล้วเธอ
มา
จอมพลังก็ชนะอยู่ดี
แรดไงแรดเท่า
เออ
เอ้ย
โอ้โหโอ้โห
เขาทักทายกันแบบนี้เหรอ
นี่ก็คือ
อืม
หัวหน้าตระกูลจอมป้องกันเหรอ
กูชอบแรดเท่า
อืม
กอริลลาเท่าตัวดี
น่ารัก
พลังเจ้าก้าวหน้าขึ้นอีกแล้วแต่ว่า
ป้องกันคิดถึงไอ้นี่เลยมันมอส
ถึงข้าจะแรงไม่เยอะเท่าเจ้า
อืม
แต่อย่าได้คิดว่าเจ้าจะหักกระดูกแข็งๆอย่างข้าได้
นี่
อ๋อ
เออ
ใครจะไม่รู้บ้างล่ะว่าเจ้าหนังหนา ไทหลงมานี่สวัสดีท่านปู่นิ้วเก่าสิสิ
ปู่นิ้วเกา
สวัสดีครับท่านปู่หนิว อืม
ปูนิว
ไทหลง เจ้าเด็กนี่บึกบึนดีแท้ท่วงท่าสง่างามเหมือนปู่เจ้า ข้าว่า
บึกบึน
อนาคตต้องประสบความสำเร็จเหนือกว่าพ่อเจ้าเป็นแน่ ไอ้เจ้าหนูไทดัวข้าว่ายังผอมไปหน่อย
โอ้โหโถ่เอ้ยแบบนั้นยังเรียกผอมเหรอ
ไปเถอะยังไม่พาพวกข้าเข้าไปอีกจะให้พวกข้ายืนตากลมตรงนี้หรือไง
<laughs>
เฮ้ยก็ดีใจที่เจอเจ้าจนลืมนะสิไปเข้าไปกันเถอะ ที่เจ้าชอบข้าเตรียมไว้ให้เพียบเลย
โอ้
เล่า
โหตุลา
คืนนี้
แดกตาม
อะไรกันนั้นน่ะ
เราพี่น้องไม่เมาไม่กลับ
แดกตามรูปร่าง
ไม่มองไม่กลับด้วย
ตายเพกงัดข้อตายแน่เลย
ไม่ใส่รองเท้าแบบนั้นนะ
ใช่ใช่กำลังคิดอยู่เหมือนกันรองเท้าแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ไอ้น้อยสาม
เพกตายแน่เลย
ไอ้หลง มันจึงเคารพเจ้าหนุ่มน้อยนี่นะ
อุ้ยนั่งสิ
กอริลลาเท่า ยังไม่ได้นำสองคนนี้ให้ข้ารู้จักเลย นี่ไม่เหมือนรูปแบบของตระกูลจอมพลังของเจ้า
สองคนนี้เป็นสหายของหลานข้ามาจากโรงเรียนเดียวกันครั้งนี้ข้าพาพวกเขามาดู
กอริลลาเท่ากับพี่น้องอย่างข้าจะยังปิดบังงั้น
ปิดบัง
เจ้าหนุ่มนี่เป็นใครกันแน่ ทำไมจะถึงพาเข้ามางานชุมนุมด้วย
ขอน ฮาวเทียน <laughs> พระเอกตายแน่
ผู้อาวุโสหนิวเกาสวัสดีครับ ข้าน้อยถังซาน บิดาชื่อถังเฮา
อะไรนะ
อื
เฮียยังแค้นอยู่อ่ะ
ม
โอ้
กอริลลาเท่านี่มันหมายความว่ายังไง ตระกูลเท่าเทียนยังทำร้ายพวกเราไม่พออีกงั้นเหรอ ถ้าไม่ใช่เพราะถังเฮาพวกเราจะตกต่ำถึงเพียงนี้เหรอ
เพราะสำนักวิญญาณยุทธ์ต่างหาก
เอ้ย แรดเฒ่าเอ้ยเจ้าใจเย็นก่อน คิดว่าไม่มีเรื่องในท่านในตอนนั้นสำนักวิญญาณยุทธก็จะปล่อยสำนักเข้าเทียนไปงั้นเหรอข้าก็เกลียดสำนักเข้าเทียนที่เอาสำนักบริวารอย่างพวกเรามาเป็นหมากเดินเกมแต่มันไม่เกี่ยวกับถังซานเลยสักนิดเดียว
กอริลลาเท่าถ้าหากข้าไม่เห็นแก่หน้าเจ้าใครจะออกไปตั้งนานแล้ว รีบไล่เขาออกไปซะ ไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าข้าไม่ให้เกียรติเจ้าเลย
เจ้า ก็ได้พวกเราไปกัน ตระกูลเจ้าพลังของเราไม่ต้องร่วมชุมนุมครั้งนี้แล้ว
เดี๋ยว
ผู้อาวุโส ช้าก่อน
พูดพูดพูดสิ
ผู้อาวุโสเหนียวเกา ปัญหาที่สำนักเข้าเทียนและท่านพ่อนำมาสู่สี่สำนักเดี่ยวเหล่านั้นข้าขอโทษท่านด้วย ข้ารู้ การขอโทษแบบนี้ไม่ช่วยอะไรเลย ข้ามาครั้งนี้ เพื่อหวังว่าจะหาหนทางชดเชยให้สี่สำนัก
สำนักเข้าเทียนของเจ้าเปิดแล้วเหรอ
ยังคงปิดตัวอยู่ครับ ข้าเป็นเพียงตัวแทนของตัวข้าไม่ใช่สำนักเข้าเทียน
ฮึ ไม่ว่าสำนักเข้าเทียนจะเปิดหรือปิด
สำนักถัง
ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับตระกูลจอมป้องกันของข้า พวกเราสบายดี ไม่ต้องให้เจ้าชดเชยอะไร อีกอย่างเด็กปากไม่สิ้นกินน้ำนมอย่างเจ้าจะชดเชยอะไรได้เหรอ
เออ คำนี้
นั่นเดนั่นเด
ผู้อาวุโสเหนียวเกาข้าหวังว่าท่านใช้โอกาสให้ข้าอยู่ที่นี่ร่วมงานชุมนุมครั้งนี้
โอกาสเหรอ ตอนนั้นสำนักเข้าเทียนประกาศปิดตัวกระทันหันเคยให้โอกาสพวกเราสี่สำนักบ้างไหม
อืม
ตอนที่ท่านพ่อเจ้าต่อสู้กับสำนักวิญญาณยุทธเคยคิดถึงผลประโยชน์พวกเราบ้างไหม
อุ้ย
อืม
ทำไมข้าต้องให้โอกาสเจ้าฮะ
อาวุโส แต่จอมพลังเขารู้สึกศรัทธากับตัว
ไปซะ ใส่หัวไป
ตัวนี่มาก
ไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจ
แรงกดดันแรงมากแค่ถูกซัดร่างกายก็ขยับตัวไม่ได้เลย
โอ้ย
เจ้าแรดเฒ่าตัวนี้
โอ้โอ้โอ้
ไอสังหาร
ผู้อาวุโสไทฐานให้ข้าจัดการเองเถอะครับ
เอ้ย
มาแล้ว
แดนเทพสังหาร
อุ้ยมา
อืม แรงกดดันของข้าได้ด้วยเหรอนี่สมกับเป็นลูกชายของถังเข้า ได้ จะอยู่ที่นี่ก็ได้ งั้นเรามาประลองกันสักตั้ง
โอ้โหประลอง
ขอเพียงเจ้ายืนหยัดใต้น้ำมือข้าภายในเวลาหนึ่งก้านธูป
หนึ่งกระดูก
นอกจากเจ้าจะได้อยู่ต่อแล้วคุ้มความแค้นของเราก็เป็นอัน
คิดถึงโอได้แล้วอะ ที่พลังกด
อืมอืม
จบสิ้น
พูดจริงใช่ไหมครับ
ข้าและข้าเป็นหัวหน้าตระกูล
กระดูกพระเอก
คำพูดเชื่อถือไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
กูรู้สึกว่ามันน่าจะได้อยู่
แต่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 กูชอบจอมพลังที่แบบจับลูกเอ้ย
ดีมาก
เออจับจับหลัก
จับหลานตัวเอง
ดูข้า วันนี้คงไม่ต้องไปแล้ว
เอ้ย
กอริลลาเท่า เจ้ามั่นใจในตัวเจ้าหนุ่มนี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
กระดูกกระเดิกไง
สองปีนี้พลังวิญญาณของข้าไปถึงระดับแปดสิบสี่แล้วเขาเพิ่งกี่ขวบที่ข้าพูด
แปดสิบสี่
ลูกกูยังแพ้เขาเลย
คือยืนหยัดในเวลาหนึ่งก้านธูปนะ
เออ
แรดเฒ่าเอ้ยอย่าโทษว่าพี่ชายคนนี้ไม่เตือนเจ้าเหรอพรสวรรค์ของถังซานเทียบกับบิดาแล้วอยู่เหนือกว่าจะหาใครเทียบได้
วงแหวนแสนปี เออ เออ ใช่
ให้กอริลลาเท่าพูดได้ขนาดนี้
กูชอบอืมอืมอืม
เจ้าหนุ่มคนนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่
ต้องลองต้องลองเป็นกูอะ
ผู้อาวุโสเหนียวเกา ท่านเป็นผู้ใหญ่ การประลองของเราเอาแบบง่ายๆดีไหมครับ
แบบไหน
อะไรเอ่ย
นั่นน่ะสิ อะไรเอ่ย
เจ้าอ้วนใช้ไฟของเจ้าวาดวงกลมบนพื้นเอาใหญ่ๆนะ
ห้ามใครถอย ที่กูชอบมาก
นี่วงใหญ่แล้วเหรอ
ใหญ่ใหญ่ละที่เหลือแม่งก็ตก
หมายความว่ายังไง
ตกบันไดแล้ว
ผู้อาวุโสเราเอาวงนี้เป็นขอบเขตจะไม่มีการใช้ทักษะวิญญาณยุทธใช้แค่พลังโจมตีและป้องกันหากผ่านไปหนึ่งก้านธูปข้ายังอยู่ในวงนี้ได้ ท่านก็ให้ข้าอยู่ต่อว่ายังไงครับ
ฮะนายน้อยซานพลังท่านปู่หนิวนับเป็นอันดับหนึ่งหรือสองในแผ่นดินนะพลังวิญญาณก็สูงกว่าท่านมากด้วยแบบนี้ไม่ดีกับท่านแน่เลย
นี่ บ้าคลั่งดีแท้
ชอบเอาดิ
ต่อหน้าผู้อาวุโสสองคนผู้น้อยจะกล้าอวดดีได้ยังไงถ้าไม่อยากทำลายไมตรีก็เท่านั้นเอง
ได้ งั้นก็ใช้วิธีเจ้า
พอพระเอกแบบมันเคยดูมาก่อนว่าแบบว่า
เชิญครับ
เวลาคุยกันอะพวกแบบวิญญาณยุทธอะมันจะต้องคุยกันด้วยอำนาจด้วยด้วยพลังอะเออมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ
ไม่แต่ว่าพระเอกคงไม่อยากทำร้ายอ่ะเพราะว่าเหมือนแบบก็เป็นผู้อาวุโสอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนแบบออกกฎแบบน่ารักน่าเอ็นดูขึ้นมา
เริ่มการประลองได้
กูชอบมาก
เจ้าหนู เจ้าเริ่มก่อนเลย
ได้ครับ ผู้อาวุโสระวังตัวนะ
ห้ามใช้วิญญาณยุทธเหรอ
เจ้าหนู แกล้งข้าเหรอ
เด็กเขาไม่หักลูก
ไม่พระเอกกูว่าพระเอกมีแผน โอ้ยเกือบ
จอกแล้ว
เอา
โอ้ยเย้เย้
ใช้ได้ งั้นข้าไม่เกรงใจแล้ว
เพื่อพระเอกออกไปจากวง ออกไหมออกไหม
ตอนนี้เจ้าเพน่า
ออกไหมเอ่ย